โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม จะมาแนะนำหรือมินิรีวิวเกี่ยวกับViolet Evergarden The Movie นะครับ จดหมายสุดท้ายแด่เธอผู้เป็นที่รักนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ชื่อยาวเหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยว ผมจะมาบอกความรู้สึก เกี่ยวกับ การที่ผมเข้าไปดูในโรงเลยนะกันนะครับ ผมรู้สึกว่าViolet เรื่องนี้นะครับสำหรับ เรื่องนี้ผมบอกเลยว่าเขาทำดีนะครับจริงดีเช่นเคยนะดีฝ่าเดิมนะครับ เช่นเรื่องภาพใครที่ดู The Series มาแล้วก็น่าจะรู้กันดีว่าภาพนั้นสวยอลังการขนาดไหนสำหรับผม ใน The Movie นี่ก็แบบ ฉากมีฉากนึงที่ผมรู้สึกว่าสวยสวยกว่าเดิมนะครับ สวยมากนะครับ เป็นแบบเป็นอนิเมะที่ภาพสวยจริงๆนะแนะนำสำหรับใครที่แบบยังไม่เคยดูก็ลองไปดูกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยไปดูในโรงนะ อันนี้เป็นแบบ ผมบอกเลยว่าเป็นสุดยอดเรื่อง สิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้พบเจอนะครับ ก็คือเรื่องเสียง Violet The Movie นะครับ อันนี้เขาแบบเรื่องเสียงเขาแบบมีการแยกมิติที่แบบสุดยอดมาก ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เจอกับอนิเมะเรื่องไหนที่แยกเสียงได้ดีขนาดนี้ นะครับ แบบ ผมรู้สึกไม่แน่ใจนะ คือผมดูอนิเมะเป็นคนดูอนิเมะโรงที่ค่อนข้างจะน้อย แต่ผมแบบ ประทับใจมากกับ การแยกเสียงของเสียงของ Violet นะมีเสียงประกอบต่างๆแบบรู้สึกว่า ฟังแล้ว โคตรดีอะไรประมาณนี้ นะครับผมก็ด้านเนื้อเรื่องก็ แบบดีนะครับผมถือว่าดีมาก คือผมจะบอกดีเต็มปากก็อาจจะไม่ค่อยได้ เพราะว่าผมพลาดไปช่วงท้ายเพราะไปเข้าห้องน้ำนะครับเดี๋ยว เรามาพูดตอนบทด้วยกันนะครับ เป็นช่วงที่แบบว่าอธิบายตัวละครอะไรวันนี้ พลาดไปก็อาจจะตกลงอะไรพวกนี้ไปนะครับ แต่ โดยรวมถือว่าดีแล้วก็ บรรยากาศในหนังเนี่ย ไม่ใช่บรรยากาศสิแบบว่า ความรู้สึกตอนดูหนังนะผมบอกเลยนะแบบหนังมันยาวประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งหรือเปล่าประมาณ2 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวแปะไว้นะว่ากี่ชั่วโมง ก็ผมรู้สึกว่าเป็นอนิเมะที่มัน2 ชั่วโมงแต่ผมรู้สึกไม่ถึงอ่ะมันแบบ คือแบบมันทำดีจนแบบเราลืมเรื่องเวลาได้นะไออนิเมะเรื่องนี้สำหรับผมนะ แล้วก็ฉากร้องไห้ เข้ามาแบบสำหรับผมเป็นคนบอกไว้ก่อนนะเป็นติ่งอนิเมะเรื่องนี้แล้วก็เป็นคนที่แบบร้องแบบน้ำตาไหลง่ายนะครับ ก็มาฉากแรกผมก็น้ำตาไหลเลยนะฮะ <laughs> ก็แบบ คือเล่นมาแรกก็แบบเล่นผมเลย <laughs> โอเค แล้วมันก็มีอยู่ฉากหนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกว่า แบบไม่คาดคิดว่าจะได้เจอในเรื่องนี้นะ แบบ ไม่คาดคิดจริงๆแบบ คือแบบผมเหวออะแบบ พูดออกมาแบบเฮ้อแบบพูดมางั้นเลยตอนดูอะแล้วแบบไม่ใช่ผมคนเดียวครับเหมือนข้างหลังผมอะคือรู้ ข้างหลังผมอะเขาก็แบบ เป็นเหมือนผู้หญิงนะมันจะไม่ผิดเขาก็เหวอเหมือนกันเหมือนแบบผมได้ยินเขาพูดเหมือนกันแบบเหวอ แบบ ใครที่เป็นแฟนไวโอเลตจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่ามีนะไอฉากแบบเนี้ย ก็นะครับ ซึ่งเป็นฉากที่ถามว่าดีไหมก็ผมบอกเลยว่าดีนะเป็นฉากที่ดีโอเคครับสิ่งที่เราพูดไปนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นแนวแฟนอนิเมะบ้างนะครับส่วนสำหรับใครที่ไม่เคยดูซีรีส์นี้นะครับคุณก็ ลองไปดูใน The Movie นี้ได้นะครับเป็น Violet Evergarden เนี่ยเขามี1ซีซั่นแล้วก็มีตอนเสริมอีก1ตอนมีThe Movie 2อันนะครับมีอันแรกเป็น ผมขอแปะโปสเตอร์กันผมจำชื่อไม่ได้ตอนนั้นก็แบบว่าสำหรับผมก็เป็นเรื่องที่ดีนะก็ไม่ได้ ประมาณ7เป็นประมาณ7ประมาณ8มั้งผมจำไม่ได้ผมให้เท่าไหร่ นะตอนนั้นแต่คืออันนี้ผมให้แบบ9เลยอะซึ่งสำหรับมือใหม่คนที่มาใหม่นะครับคนที่มาแบบเฮ้ยไวโอเลตเหรอภาพสวยดีก็แบบจะดีจริงหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ผมแนะนำมาครับเข้ามาเลย The Movie นี่ อาจจะเป็นโชว์เรื่องภาพแล้วก็เนื้อเรื่องคุณอาจจะรู้สึกแบบไม่ซาบซึ้งไม่เศร้า เทียบเท่ากับ แบบเทียบเท่ากับแฟนนะครับ แต่ถามว่ามีฉากร้องไห้ไหมผมว่ามือใหม่ สำหรับคนดูใหม่นะครับถ้าไม่แบบไม่ได้ใจแบบแข็งมากเอาบอกไว้ก่อนนะสำหรับเผื่อไว้เผื่อแบบใครแบบเอ้ยฉันไม่ร้องหรอกนะฉันแบบตายด้านอะไรแบบนี้อันนั้นอีกเรื่องนึงแต่ถ้าคนดูทั่วไปนะครับผมบอกเลยว่ามีร้องแน่ นะครับมันจะมีฉากที่ทำให้คนดูใหม่ร้องส่วน สำหรับคนที่ไปดูใหม่นะกลัวว่าจะพลาดในเรื่องก็อาจจะบอกตามตรงก็น่าจะมีแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบว่ามีการเล่าย้อนอดีตไปนะครับย้อนอดีต ของไวโอเลตนะครับเพื่อทำให้เราแบบเข้าใจแต่ผมว่าก็คงแบบเข้าใจประมาณ 50% นะครับก็คงไม่ได้เต็มร้อย ใครที่ดู The Movie แล้วชอบนะครับอย่าลืมดูซีรีส์นะครับ โอเคต่อไปนี้ก็น่าจะเป็นช่วงบ่นของเรานะครับผมก็จะบ่นเรื่อยเปื่อยนะครับ ใครที่แบบจะมาดูแค่สรุปว่ามันดีหรือเปล่าอะไรวันนี้นะก็อย่างที่รู้นะครับแบบดี ทำเนื้อภาพเนื้ออะไรนะครับสิ่งที่ผมจะมาบ่นก็คือไอ้ Violet Evergarden เนี่ย <laughs> ผมแบบบอกเลยนะแบบผมเตรียมใจไม่ซื้อป๊อปคอร์นไม่ซื้อน้ำเพื่อแบบว่าจะไม่ อะไรวะ ฉันจะไม่เข้าห้องน้ำสรุปผมก็เข้าไปช่วงท้ายเรื่องครับ ทำให้ผมรู้สึกว่าผมขาดอะไรไปบางอย่าง มันมีช่วงหนึ่งเป็นช่วงเกี่ยวกับ การเล่าแล้วกันเราจะพูดแค่นี้นะครับว่า อะไรไม่พูดอะไรมากนะครับคุณ บอกว่ากูอุตส่าห์ไม่ซื้อป๊อปคอร์นไม่ซื้อน้ำไม่เข้าน้ำผมบอกเลยผมเข้าแบบนั่งเข้ายืนฉี่นี่แบบ นานมากนะครับแบบเอาให้หมดอย่าปวดตอนหนังนะสรุปผมก็ปวดประมาณตอนครึ่งเรื่องนะครับอาจจะเป็นเพราะหนังอาจจะ2 ชั่วโมงก็ได้แต่คือแอร์ที่เมเจอร์นี่แบบ เย็นมากนะครับ ไม่ใช่บิ๊กซีอยุธยาขออนุญาตบอกสถานที่นะ แต่แอร์เย็นผมว่าไม่มีปัญหาอะไรมากอาจจะปวดฉี่แต่ถ้าคุณเตรียมตัวมาดีเองก็โอเค แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมแบบถูกใจกับการไปดูเมเจอร์บิ๊กซีอยุธยามาก ก็คือเรื่องเสียงครับ Violet แบบเรื่องเสียงนี่แบบสุดยอดนะครับ สำหรับ Violet Evergarden นะครับเรื่องเสียง แบบเสียงประกอบฉากเสียงอะไรพวกนี้จนแบบเอ้ยตอนที่ผมปวดฉี่เนี่ยผมจะไปเข้าตอน end credit ไหมแต่เอ้ยตอนแบบว่าเพลงไหมผมกลัวพลาดอะไรไปเอ้ยแต่ผมอยากฟังเพลงมากกว่าเลยนะเพลงแบบเพลง Violet ผมรู้ว่าเป็นเพลงจบมันจะเป็นเพลงอะไรนะก็มันมี2เพลงนะ ผมรู้ผมก็เลยอยากลองฟังเว้ยผม ก็เลยแบบนั่นกูยอมเข้าไปเข้าตอนเนื้อเรื่องแล้วกันนะ <laughs> ไปเข้าห้องน้ำตอนเนื้อเรื่องนะครับก็เข้าไปก็จะพลาดเนื้อเรื่องไปผมก็เลยเอ้ยก็เลยรู้สึกขาดๆนิดหน่อยแต่ก็ รอดูเวอร์ชัน Netflix ครับแต่ถ้าถามว่าอยากไปดูเวอร์ชันโรงไหมอยากไปมากนะฮะ คืออยากไปเวอร์ชันโรงมากกว่า แบบอยากไปดูเวอร์ชันโรงเพราะว่าคุณจะแบบหาประสบการณ์การดูที่ดีแบบนี้ไม่ได้ใน Netflix แน่นอนนะครับสำหรับผมนะผมไม่รู้ว่าลำโพง 5.1 มันจะดีแค่ไหนแต่ผมรู้สึกว่าดูในหนังในภาพโรงหนังเนี่ยคือ the best นะครับเรื่องเสียงนี่คือแบบสู้ไม่ได้จริงๆ เสียงดีมากเสียงประกอบ ฉากแล้วเป็นเสียงกะ surround ที่แบบว่าผมคิดว่าไม่น่าจะมีในแบบ ใน Netflix นะเป็นแบบ ผมพูดไปได้แนะนำว่าลองดูครับใครมีตังค์เหลือหรืออะไรนั้นใครที่แบบไม่รู้ดูเรื่องอะไรดีดูอาจจะดู Tom and Jerry จบแล้วอะไรแบบนี้ อยากดูอนิเมะสักเรื่องก็ดูลองดูเรื่องนี้ดูนะครับผมแนะนำสุดใจจากใจจริงนะคุณก็มาเสพภาพนะครับผมว่า180-200 บาทมาซื้อมาเสพภาพก็คุ้มแล้ว สำหรับเรื่องนี้นะครับ ไม่ดิ ไม่ใช่ภาพอย่างเดียวเสียง sound ประกอบผมบอกเลยว่าสุดยอดมาก นะครับผมมีสิ่งหนึ่งที่ผมลืมพูดไปนั่นคือend credit ของ Violet นะครับซึ่ง Violet Evergarden เนี่ยมี end credit นะครับหลังจบเพลง ไอ้ซึ่งผมว่าไอ้ตอนไอ้เข้าห้องน้ำอ่ะผมตัดสินใจถูกมากเลยนะที่แบบยอมเข้าไปตอนเดินเรื่องเพื่อ นั่งฟังเพลงอ่ะเพราะว่าถ้าผมไปตอนฟังเพลงใช่ป่ะผมกลัวว่าผมไปปุ๊บผมจะไม่ได้กลับเข้ามานะสิ ผมก็ ยอมไปตอนเรื่องนั่นแหละก็ถูกแล้วนะก็จะถูกแล้วแหละ แต่ว่าจริงเราไปตอนเพลงมันเล่นอยู่แล้วเราก็กลับมาก็น่าจะทันแหละ แต่คือผมไปกับแม่ผมกลัวแบบ เขาออกกันไปหมดแล้วอะไรวันนี้ก็เลย กลัวก็เลย ยอมไปตอนนั้นฮะ ส่วน ฉาก end credit นี่ผมไม่แน่ใจว่าเล่าไปดีไหมเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ตัดออกตัดเข้าตัดออกแล้วกัน ก็คือไอ้ฉาก end credit เนี่ยเป็นฉากที่อาจจะน้อยนะครับ น้อยแต่แบบเต็มจะคือใครที่เป็นแฟนนี่แบบ สุดยอด <laughs> สุดกาย สุดกายดาวรอ <laughs> สุดยอดมากนะครับ แบบผมเป็นแบบแนวแฟนตัวนะชอบตัวไวโอเลตมากนะครับก็ สุดยอดกับ end credit นี้มากนะครับแนะนำ ก็อย่าลืมฟังเพลงเพราะๆจากไวโอเลตนะก็ไป ดู end credit นะครับ ก็พูดถึงไอ้วันนั้นนะผมก็มีเรื่องอะไรบัตรซบบางอย่างก็เช่นการซื้อตั๋วตอนแรกนะผมซื้อแบบว่าบัตร M-Gen ไม่ได้ก็เลยเขาก็เลยเอ้ยไปให้เอาเข้าไปดูก่อนนะโอเคนะครับแล้วเขาก็เอาตั๋วมาให้ตอนประมาณช่วงเรื่องสำคัญกลางเรื่องท้ายเรื่องประมาณนี้ ก็ ไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็คือตอนเราไปเข้าห้องน้ำนะครับผมก็เอาตั๋วไปด้วยแหละว่าพับตั๋วหายอันนี้โคตรเศร้าเศร้าสุดแล้วเพราะว่า ผมอยากเก็บตั๋วเรื่องนี้ไว้นะครับแล้วก็ สักเมื่อกลางวันนะผมมานึกได้ ว่ะจะไม่ผิดในแจมเจแปนอนิเมะ มูฟวี่เนี่ย เขามีกิจกรรมให้ถ่ายรูปตั๋วแล้วก็บอกอะไรสักอย่างแชร์อะไรประมาณนี้ พลาด <laughs> ตั๋วกูหาย <laughs> ผมพลาดแล้ว ผมรู้สึก นะฮะแย่จริงนะฮะก็อีกเรื่องที่น่าจะบ่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือคนดูน้อยไปหน่อยนะเรื่องเนี้ยก็ไม่ใช่หรอก คนไม่ดูน้อยไปหน่อยคือคนดูมันน้อยจริงผมกลัว ผมไม่ได้ว่าเอ้ยผมจะบังคับให้พวกคุณไปดูนะ ผมแค่อยากให้พวกคุณอยากดูแต่ไอ้ที่บอกว่าคนดูน้อยน่ะคือผมรู้สึกว่า ไอ้เจ้า ไวโอเลตผมกลัวแม่งจะออกโรงไวมากเลยเพราะมันเป็นหนังอนิเมะดีคุณภาพนะครับ คือผมเมเจอร์บิ๊กซีอยุธยาฉายที่เดียวในอยุธยาก็มันฉายน้อยมากแล้วแบบฉาย2รอบอ่ะวันแรกๆวันที่2ผมจำได้มีแค่รอบเดียวเอง วันที่3คือวันเสาร์ วันที่3ที่อนิเมะมาวันเสาร์ใช่ป่ะ มันมี2รอบอ่ะเพิ่มมาบ่ายที่ตอนเที่ยงกับบ่าย3ผมไปดูรอบบ่าย3ผมจำได้นะฮะ ก็แบบผมกลัวว่าอาจจะถูกถอนไปเร็วนะเพื่อนผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับ แต่ก็ อยากจะขอบคุณทาง Japan Anime Movie นะฮะหรือว่าแจมเราจะเรียกว่าคุณทางแจมนะครับที่เอาอนิเมะเรื่องดีๆแบบนี้มานำเข้ามาฉาย นะครับ ก็ รู้สึกปลาบปลื้มกับ หนังเรื่องนี้มากนะครับผมให้9เต็ม10ไปนะครับใน Facebook ส่วนตัวแล้วก็แชร์ไปที่เพจแล้ว นะครับ ก็ใครที่มี ผมบอกไว้ก่อนนะอันนี้ ผมไม่ค่อยได้ดูอะไรเขาเรียกอะไรไม่ได้ ไม่ได้แบบดู หนังอนิเมะเยอะผมก็อยากดูนะครับแต่ส่วนตัวก็ขี้เกียจ <laughs> ส่วนหนึ่งขี้เกียจด้วยแหละ ก็มีใครแนะนำเรื่องไหนไหมครับมีใครอยากแนะนำอนิเมะเรื่องไหนก็ลองแนะนำมาดูนะผมก็อยากจะดู ตอนนี้ผมยังดองNeon Genesis Evangelion The Movie 2 อันไว้อยู่เลยผมยังไม่ได้ดูตอนนี้ดูกับMy Hero นะครับผมก็เป็นแบบ เหมือน มันก็ไม่รู้ว่าใหม่ป่ะแต่คือไม่ค่อยได้ดูนะครับแบบไม่ได้เป็นแบบโอตาคุขนาดนั้นแบบเป็น นักดูขนาดนั้นแต่ก็พยายามจะดูนะครับ ก็ไอ้เรื่องเนี้ยที่ผมทำคลิปออกมานะคือผมอยากให้ คนไปดูจริงๆไอ้เรื่องเนี้ยใครที่ผมเคยเห็นโพสต์หนึ่งเขาบอกเอ้ยรอ Netflix ได้ไหมถ้าคุณอยากเจอประสบการณ์ที่ดีกว่า Netflix ก็ลองดูครับผมแนะนำนะ ใครที่แบบเอ้ยรอ Netflix มันนานนิดนึงอย่างหนึ่งมันนานมากพอจะเข้านะแล้วก็ ผมบอกเลยเรื่องเสียงคุณ คือคุณไปดูคุณประทับใจสำหรับผมนะถ้า ผมว่าไปดูอะประทับใจมากกับเรื่องเสียงคือแบบผมชมเรื่องนี้เรื่องเสียงเยอะมากแบบตะลึงมากกับเสียงอะไรพวกนี้แบบเสียงมันแบบ ประกอบฉากดีมากนะเสียงมันแบบ ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะถึงระบบ 5.1 หรือว่ามันรอบ surround เยอะเลยนะ เสียงแบบ บอกแล้วกันเสียงฝนตกเลยพวกนี้มันก็แบบ คือผมว่ามันจะมีเสียง2รูปแบบครับรูปแบบแรกคือรูปแบบในจอก็คือเสียงเราตรงลำโพงจอจะเป็นเสียงแบบว่าที่เราจะได้ยินใน ปกตินะครับแต่ถ้าไอเสียงอันแบบที่2น่ะผมว่า เราอาจจะไม่ได้ยินในอนิเมะ ที่เป็น Netflix เวอร์ชันนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ยินไหม แต่คือเสียงมันแบบ เสียงมันชัดนะผมบอกเลยเสียงประกอบเรื่องเนี้ยเสียงดีชัดมาก ฟังรู้สึกอุ้ย เสียงดีนะเนี่ยเสียงประกอบฉากก็แบบ มีเสียงแบบประตู เปิดปิดประตูแบบ surround อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Violet Evergarden นะขอฝากคนที่ยังไม่เคยดูนะครับลองไปดูส่วนแฟนอนิเมะก็ ถ้าคุณไปมีโอกาสได้ดูก็ นะฮะ ก็แนะนำว่าดูเถอะนะฮะ <laughs> ไม่ต้องรอ Netflix หรอกครับดูเลยนะครับ เพราะว่าผมว่าหลายๆคนแบบว่าอาจจะแบบเอ้ยโควิดอะไรพวกนี้แต่ก็แล้วแต่ด้วยนะผม คิดว่าถ้ามีโอกาสก็ลองดูนะครับคุ้มบอกเลยว่าคุ้มอยู่แล้ว สารภาพจบนะผมบอกเลยผมไม่อยากให้ Violet จบอะเพราะว่า มันเป็นอนิเมะที่ผมว่าดีมากๆอะการเขียนจดหมายของ Violet เนี่ย เป็นแบบอนิสุดยอดอนิเมะสำหรับผมในดวงใจผมเลยนะโอเคก็น่าจะมีแค่นี้แหละเราก็พูดมายาวแล้วครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนไปหาอะไรกินดีกว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้ว ขอบคุณที่รับชมใครที่นั่งฟังมาประมาณนี้ก็ขอบคุณมากนะครับไปละ นะครับเจอกันคราวหน้าผมว่าถ้ามีหนังหรืออนิเมะอะไรที่ผมภูมิใจแบบนี้ผมก็คงพยายามจะเอามาพูดแบบนี้นะครับคลิปนี้ก็จะตัดให้เร็วที่สุดนะครับ ผมอัดวันจันทร์นะโอเค ไปแล้วครับบ๊ายบาย